ได้ดำเนินการลั่นฆ้องชัยเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ว้าวห้าชาติพันธุ์สีสันแห่งทวารวดี จัดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ศูนย์การศึกษาอู่ทองทวารวดี
เชิญทุกท่านมาชมบ้านสระยายโสมฟ้อนแขนถนนมาลัยแมนทางสู่แดนเมืองอู่ทอง
เจ้าพ่อพญาจักรอู่ทอง และที่สำคัญก็คือ ทุกท่านจะได้รู้จัก สะดือเมืองอู่ทองว่า
เอ่อให้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ แล้วก็ไหว้ได้สักการะได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวส่งรูปให้เจ้าหน้าที่ก็ได้ครับ อันนี้ อันนี้จะเป็น เทียนฐานนะครับของเมืองไทยนะครับ เรา อันนี้จะเป็น เป็นสะดือเมืองเลยนะครับ หันหน้าทางทิศที่วันเกิดของตัวเองนะครับ ครับ แล้วก็เดี๋ยวใช้ดอกบัวนะครับ อันนี้จะเป็นดอกบัวเพื่ออธิษฐานนะครับ ขอพร เอ่อทุกท่านนะครับ ผ่านไปผ่านมาถ้าแวะมาศาลเจ้าพ่อนะครับ ขอเชิญมาอธิษฐานได้ที่สะดือเมือง หรือว่าเทียนฐานของเราได้เลยนะครับ ขอพรตามวันเดือนปีเกิด ตามอายุตามปีเกิดนะครับ
เจาะ เจาะเข้าหน้าผาไป
อ๋อเหรอโอ้ดีจังเลยเอาดึงเชือกค่ะซักของชาติเอาปล่อยเลยลูกปล่อยเลย ขอบคุณค่ะ สาธุ สาธุสาธุ ดีมากเลยขอบคุณ
ที่พระธาตุลำปางหลวงเลย
ใช่
อ่าอย่างเช่นช้างเขาเรียก อ่าสามตัวจ้าง เอาสองหน้าขึ้นไปไก่ก็สามสองตัวสองตัวไก่ ไม่มีคำว่าไก่สองตัว ช้างช้างสิบเชือกไม่มี เอาเอาช้างก็คือสองตัวจ้างสองตัวช้าง สองตัวจ้างนะ ไม่ครับสิบแปดปีว่าไทยดำไปสู่ไปอยู่ไปอยู่เมืองบนไปอยู่เมืองสวรรค์ คือไทยดำนี่ความเชื่อมาจากเต๋านะเต๋าแล้วก็เต๋ามันเป็นลัทธิที่มา ห้าพัน ปีใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็ลงมา แยกมาเป็นคงจื้อ ไทยดำไทยดำนี่หรือไทยดำนี่เป็นคงจื้ออีกนิ นิกายหนึ่งของจีน เพราะฉะนั้นพิธีกรรมต่างๆก็จะเหมือนจีน คือไม่ได้ยุ่งกับพุทธศาสนาเลย พุทธศาสนาเพิ่งก็จะเข้ามาเรื่องในในสายของไทยดำนี้ประมาณสัก สองพันห้าร้อยสิบ กว่าเออแต่ก่อนนี้แต่ง แล้วก็มีการเว้นด้วยนะแต่สกุลเดียวกันห้ามแต่ง ห้ามเด็ดขาด ก็ก็เป็นวิทยาศาสตร์นะเนาะเดี๋ยวก็เลือดมันชิดเนาะ ไม่มีครับไม่มี
อันนี้คือ อันนี้คือจะเป็นหมอ
เดี๋ยวนี้จะเดี๋ยวนี้ถึงใส่กางเกงเลย
หมอช่างค่ะเป็นหมอทำพิธี
ที่เสิร์ฟกัน
หมอทำพิธี
ในยูทูบอ่ะ
อันนี้คือบ้านซื้อ
นะครับ
ต้องไป จ้างหมอเชิญหมอ
ก็ดูแล้ว
พอหลังจากนี้ที่ไหว้บรรพบุรุษเข้ามานี่
การเล่นก็ ตอนเย็นก็จะมีการสาธิตครับท่านเล่นคอนฟ้อนแคนนะครับไทยดำก็เล่นคอนฟ้อนแคน
เขาเรียกว่า เข้าไปเสร็จแล้วคือคนในตระกูลต้องมากินเหล้ากินเหล้าเพื่อให้ไหว้บรรพบุรุษ
ก็อันนี้เป็นพิธีเสียเดือน
ต้องทานเหล้า มีต้องเทที่เหล้าแล้วก็
เส้นไหว้ในเดือนสี่เดือนสี่ไทยเนาะ
ต้องทานเหล้าทุกคนก็นุ่นนะคะ
เดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดแล้วก็เดือน
แต่หนูกินไม่ได้หนูแค่ดมเอาหนูอิ่มแล้วเพราะว่ามันหนูต้องใช้แปดรอบ
สิบเอ็ดเดือนสิบสอง เว้นตอนนั้นเขาเว้นมาก็เลยเว้นมาตลอดก็คือสาวเราเสียชีวิต
ต้องแปด
ก็เลยเว้นไปสองเดือนเพราะฉะนั้นในรอบสิบสองเดือนเนี่ยก็จะมีการเซ่นไหว้ก็เดือนห้า เดือนสี่เดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดแล้วก็มีเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสอง ในเดือนห้านี้ก็จะมีการ ในปีใหม่
บ้านหนูคือพิเศษพ่อหนูเขารักรักหนูรักผู้หญิง
เดี๋ยวตอนเย็นคงได้ดูครับเล่นคอนฟ้อนแคน
หนูอะยังไงหนู
การแต่งงาน แต่งงานก็จะมี อันนี้คือกระเหล็กนะครับสองอันนี้คือกระเหล็กใส่ ใส่หมากพลู อันนี้ใส่เสื้อผ้าเขาเรียก อันนี้ใส่ก็มีสี่สาวน้อย ในขบวนนะสี่สาวน้อย เป้ก็เลยตามในขบวนของเจ้าบ่าวที่จะไปขอเจ้าสาวเนาะ แต่ว่าอีกสกุลผมเนี่ยเป็นสกุล สิงห์ลอกรรมเนี่ยจะต้องมีเอ่อมีสี่เนาะแต่ว่าอีกสกุลนึงมีสองเขาเลยทำไว้สอง เพื่อนเจ้าบ่าวมีแปดคนรวมกับเจ้าบ่าวด้วย ไปเส้นไปไหว้บรรพบุรุษไหว้ไหว้เสร็จ
อืม
ไหว้ในห้องบรรพบุรุษไหว้ห้าครั้งใช่ไหม
เออ
ไหว้ญาติฝ่ายเจ้าบ่าวอีกสองครั้งฝ่ายเจ้าสาวอีกสองครั้งไหว้ญาติทั่วไปอีกสองครั้งก็รวมเป็นสิบกว่าครั้งก็ลงไป ถ้าเป็นถ้าเป็นสกุลสกุลสิ่งรอกรรมแบบผมเนี่ย
เออ
ผู้ชายก็รวมกันกับเจ้าบ่าวเป็นแปดใช่ไหมเวลาคุกเข่าลงทีก็คลืนคลืนมันดังอ่ะ
<laughs> เขาเรียกว่าเขาเรียกว่า
คุกเข่าไว้หนึ่งไว้สองไว้สามคุกเข่าลงไปแล้วก็เอามือวาง
อ่าจะต้องทดสอบความแข็งแรงของข้อเข่าด้วยใช่ไหมครับ
ไม่รู้ล่ะมันลงพร้อมกันอ่ะลงทีแปดคน
ตุ้ง
ไว้หนึ่งไว้สองไว้สามไว้สี่ห้าคุกเข่าลงไป
เออ
เวลาลงไป ความพร้อมเพรียง ต้องทำมาหากินเป็น อ่าเป็นสัญลักษณ์ว่าตัวเองทำเป็นชายพร้อมที่จะออกเรือนแล้ว
แล้วแล้วอย่างข้างล่างนี่คือ
อันนี้ อันนี้เป็นเสื้อผ้าใส่เสื้อผ้านะครับเขาก็จะใส่พวกอะไรต่างใส่ลงไป พวกกันแมลงสาบแมลงสาบมันก็จะไม่เข้าแล้วก็ ผ้านี้ก็จะอยู่ได้นานเพราะมีการระบายอากาศอยู่ได้เป็นสิบสิบปี ผ้าที่ทอแล้วนะครับ อันนี้เป็นเรือนที่เอาไปใช้ในพวกหน้านะครับ เรือน เรือนเหล่านี้นะครับ ก็ เกิดแก่เจ็บตายนี่เป็นเรื่องปกติของไทยดำนะไม่ไม่น่ากลัว อยู่ในวงเวียนเนี่ยเสร็จแล้วก็มารับการเส้นไหว้ ก็ชีวิตก็จะไปอยู่ไปอยู่เมืองเมือง เรียกเมืองบนก็คือเมืองสวรรค์ ไปอยู่หมู่บ้านของสกุลนั้นเลย ไทยดำนี่มีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่าจะไปสวรรค์แน่นอน มีคนทำพิธีบอกทางไปสวรรค์
ได้ดำเนินการลั่นฆ้องชัยเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะและเราจะมานับถอยหลังพร้อมกันนะคะตอนนี้ทุกท่านบนเวทีพร้อมแล้วนะคะด้านล่างก็พร้อมแล้วเช่นเดียวกันค่ะดังนั้นค่ะทุกท่านค่ะนับถอยหลังพร้อมกันค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ว้าวห้าชาติพันธุ์สีสันแห่งทวารวดี จัดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาศูนย์การศึกษาอู่ทองทวารวดี เป็นการเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะคะสมกับการที่ทั้งห้าชาติพันธุ์ได้มารวมตัวกันในวันนี้นะคะทั้งในส่วนของเห ลาวเวียง ลาวคลั่ง ไทยทรงดำ ไทยพื้นถิ่น และไทยจีน ขอเสียงปรบมือค่ะ เอาละค่ะ ช่วงนี้ก็ขออนุญาตให้ท่านสื่อมวลชนนะคะ ได้เก็บภาพนะคะ ท่านแขกผู้มีเกียรติที่อยู่บริเวณด้านบนเวทีนะคะ สักครู่ค่ะ ค่ะ สื่อมวลชนของเรานะคะ ก็ได้ดำเนินการเก็บภาพทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สื่อมวลชน
นะคะเดี๋ยวเราจะไปแต่ละบูธขอขอไม่เกินห้านาทีนะคะในแต่ละบูธในการแนะนำนะคะ เริ่มต้นด้านหลังศาลาสุโขทัยนะคะ และถ้าเป็นทางสุดท้ายของเราจะเป็นบูธของไทยจีนค่ะและจะมีในส่วนของบูธทางทางกายศาสตร์นะคะ ตอนนี้ประธานของเรานะคะมาถึงในส่วนของบูธของเทศบาลสระยายโสมแล้วค่ะจะเป็นของ ตอนนี้ประธานของเรานะคะมาถึงตอนนี้หนูค่ะนะคะเราสู่ขนมต้มกระทะของเรานะคะ ขนมหอมมากเลยค่ะยืนตรงนี้ น้ำลายไหลค่ะ
เรานี่เหมือนมืออาชีพเลยนะครับเนี่ย รู้เลยว่าโดนโดนใครใช้ใช่ไหม อยากรู้รสชาติเป็นไง
ท่านรองครับท่านรองครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ ลองได้ครับ
ถึงขนมต้มกระทะต้องป้าดอนทาค่ะ
อร่อยมากครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญให้ประชาสัมพันธ์ค่ะ ค่ะของกลุ่มชาติพันธุ์ลาวเวงนะคะ
จำลอง แล้วก็รอยพุทธบาทจำลองสมัยทวารวดี
ตั้งใจ ก็สนุกรวมตัวสนุกกับชาวบ้าน ก็เราพัฒนาลาย เราก็ไปเก็บเรื่องเก่ง แล้วก็เปลี่ยนการ
ไม่แต่แต่เราได้เปรียบไงเพราะเราเตี้ยอยู่
เออไม่ย่อไม่ย่อได้ นับเป็นไง
คือเราต้อง ลายเรานับให้หมดนะพอนับแล้วก็เอาเอาไม้นับ ก็คือแต่ละลายเราต้องนับผ่านกันนับ
คนอิ่มใจค่ะ
ต้องชิม ต้องชิมค่ะ
ให้ชิมไวน์นอกไปใช้ว่าเราชิมไวน์ ไม่แพ้เลยใช่ไหม
ดีนะ ดี
อ่าไวหมอนค่ะชิมไหมคะท่าน
หมอนแล้วก็
พันกำแพงแสน
ที่กับไวน์นี่มันเบอรี่ค่ะ สีดำหวาน
ที่มีเปิดไหมมา
เทเทหน่อยนะ
อันนี้ผู้ร่วมวิจัยเหรอคนนี้ เปลี่ยนชื่อเยอะเหลือเกินนะ
แล้วนอกจากตรงนี้ก็มีพันธุ์ของผลไม้ของผลไม้ด้วยหรือเปา
ค่ะผลไม้และมีการ จัดแสดงนะคะวัตถุดิบขั้นตอนของการทำขนมตาวัวตาควายด้วยค่ะในวันนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมนะคะแล้วก็ ผลิตภัณฑ์นะคะในการส่งเสริมนะคะกลุ่มชาติพันธุ์ของเราค่ะนั่นเอง
ไม่เมาค่ะ ไม่เมา ไม่ไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ข้างเช่นกันนะคะจากบ้านโคกนะคะ
ใช่แค่แค่แค่ดมต้องชิมต้องชิม
เหมือนข้าวหมาก
แอบเห็นตั้งแต่
ใช่ค่ะอันนี้ใช้ยีสต์หมักนะคะ
ใช่ไหมคะ สวยงามมากสวยงามมากเลยค่ะ
นะคะมันเบอรี่ก็มีค่ะถ้าลองชิมไหมคะหม่อนมันเบอรี่พันกำแพงแสน
อันนี้อันนี้อะไรนะพี่
มันเบอรี่
เริ่มเซลค่ะท่านประธานของเรานะคะดื่มไวน์สับปะรดไปใช่ไหมคะ ข้างๆค่ะจะเป็นเราข้างนะคะบ้านโคกค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ ด้านข้างเลยค่ะ ต่อด้วยนะคะบูธของไทยพื้นถิ่นค่ะ ค่ะ
แต่การดูเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันมีความแตกต่างนะผืนแรกกับผืนสุดท้าย อ่ามันคือลายตะโก้
อ๋อเขาเรียกลายตะโก้
ใช่ครับผมก็เลยเอา
อันไหนตะโก้อันนี้ป่ะอันใหญ่
อันอันที่ตาใหญ่ๆก็จะเป็นอันแรกอันสุดท้าย แล้วเนี่ยเอามาพัฒนาด้วย
ถ้าทั้งลูกจะดีมาก ถ้าทั้งลูกจะดีมาก
ทานทีเดียวทั้งลูกเลยใช่ไหม
ครบจบเดียวเลยที่สำคัญนะคะเราก็จะมี ค่ะนั่นคือตัวบ๊ะจ่างซึ่งตรงนี้ค่ะเราทำสูตรเป็นสูตรที่เป็นธัญพืชด้วยนะคะ
มีซาลาเปา มีบ๊ะจ่าง
มีบ๊ะจ่างใช่ค่ะเดี๋ยวขอ
เรามีคหกรรมมาช่วยนี่เอง
ใช่แล้วค่ะเป็นสูตรมังสวิรัติค่ะ
ต่อไปก็ระดับประเทศ
ผู้นำเก่งผู้นำสุดยอด
เพราะปกติเขาจะปิดหมดเลยนะ
การแสดงพิเศษพิเศษเอาไว้ต้อนรับทุกท่านค่ะในตอน เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ทองนะคะมา เชิญแขก
ครับการจัดงาน ห้าชาติพันธุ์นะครับที่เป็นการจัดงานที่ ลงสู่ชุมชนของ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะครับเรามาจัดที่ ศูนย์อู่ทองทวารวดีที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับซึ่งเป็น ศูนย์การศึกษาที่เราเปิดมาค่อนข้างนานนะครับที่นี่นะครับเปิดมาเป็นสิบยี่สิบปีนะครับนะครับในการจัดกิจกรรมประจำเป็นประจำทุกปี เพื่อลงสู่ชุมชนนะครับตรงนี้นะครับเป็นการอนุรักษ์เกี่ยวกับทางด้านผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็ทางด้านการท่องเที่ยวส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับของของชุมชนนะครับในอำเภออู่ทองในห้าชาติพันธุ์ ครับ ครับที่อำเภออู่ทองนะครับมีจุดเด่นหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวต่างๆมีเรามีพระใหญ่ใช่ไหมครับพระใหญ่มี มีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น สถานที่ทางแหล่งธรรมชาติหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับวิชาการมาช่วยส่งเสริม ในทางด้านผลิตภัณฑ์ต่างๆของชุมชนนะครับเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าแล้วก็เป็นการเพิ่มมูลค่าในเรื่องของการ ท่องเที่ยวของ อำเภออู่ทองด้วยนะครับ
อนาคตเราจะมีการโปรโมทและพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวอย่างนี้อย่างไรบ้างครับ
คือณขณะนี้นะครับทางมหาลัยเราเนี่ยก็มีแผน ที่จะพัฒนาพื้นที่ตรงนี้นะครับโดยเฉพาะโปรโมทไม่ว่าจะเป็นสินค้าพื้นเมืองนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของ อำเภออู่ทอง โดยเราจะนำทางด้านของวิชาการนะครับนะมาช่วยเสริมทำให้ผลิตภัณฑ์หรือแหล่งท่องเที่ยวของเรานั้นเข้มแข็งนะครับ แล้วก็กระจายไปยังสื่อต่างๆนะครับที่ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเพราะเรามีเครือข่ายทางด้านต่างประเทศค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นอาเซียนนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเครือข่าย และเรายังนำ เชิญชวนให้กับเครือข่ายเนี่ยมาที่อู่ทองด้วยนะครับนะ มาได้ ดูสินค้าต่างๆ แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวต่างๆที่ที่เราได้ทำอยู่นะครับ
ว่าวัยรุ่นนะคะวัยรุ่นอย่างพวกเรานะคะนั่งได้สบายอยู่แล้วใช่ไหมคะอ่ามีแต่วัยรุ่นทางนั้นเลยนะคะและในช่วงที่ทุกท่านนะคะกำลังรับประทานอาหารเย็นนะคะที่เป็นเมนูของชุมชนทั้งนั้นเลยนะคะ
การชงชาอู่หลงนะครับ เราจะใช้น้ำร้อนอยู่ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า องศานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะรออยู่ประมาณ สิบวิถึงสิบห้าวินาทีนะครับ เพื่อให้ชาเนี่ยออกรสชาติขึ้นมา ชาอู่หลงนี้ เวลาทานเข้าไปจะมีรสกลมกล่อมชุ่มคอนะครับ ถ้าลักษณะชาถ้าเกิดเราตักไปประมาณสามช้อน เราจะชงได้ประมาณสักสามครั้งหรือสี่ครั้งนะครับ หลังจากนั้นก็จะหมดรสชาติของชา เราก็ต้องเปลี่ยนไปชาใหม่นะครับ เดี๋ยวลองชิมนะครับ ลอง ลองดื่มชา แต่บางท่านอาจจะกลัวว่าดื่มไปแล้วคืนนี้อาจจะนอนไม่หลับ
เสาอย่าหมางอย่าหมางเด้ล่ะเลย
ฮับเนื้อล่ะฮับเนื้อ เมื่อก่อนสายฝันใครมีคู่หมันแล้วฮับไหลเลยล่ะเด้ เป๊พื้นดีสุไว้หมปางนาเลยล่ะเด้
ฮับ
หาว่าจะมาสอผ่าผืนน้อยสัวไว้หมปางก้อนนี่ล่ะเอ้ย น้อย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  น้อยน้อยน้อยช้าช้าน้อยน้อย น้อยน้อยน้อยเอ้ยรักเอ้ยรักเอาเชือกมาชากรักไม่เฮหัน รักเอ้ยรักเอาเชือกมาชากรักไม่เฮหัน รักอะไรไม่เท่าชาชะรักอะไรไม่เท่าเหมือนหนุ่มสาวรักกัน น้อยน้อยน้อย น้อยน้อย น้อยน้อยช้าช้าน้อยน้อยน้อย น้อยเอ้ย
ดนตรีม่วนๆนะคะจากชาติพันธุ์ไทยทรงดำตำบลสะยายโสม
เชิญทุกท่านมาชมบ้านสะยายโสมฟ้อนแขน
เออ
ถนนมาลัยแมนทางสู่แดนเมืองอู่ทอง ชวนพี่ชวนน้องใครเศร้ามองให้มารำวงความสนุกกลบความจำอย่ายึดติดปกปิดความช้ำมาฟ้อนรำให้เบิกบานใจ ยามมาฝนสั่งลาอยู่บ้านนาแสนเปลี่ยวเล่า ยามแลงรีบกินข้าวเด็กหนุ่มสาวต้องพากันไป
ยนต์งามรามละเฮืองเรืองรอง องค์ทองละบายที่ห้องลงเรืองกับแก้วกระเดืองละสับประดาละมงคล นิรดาและเพิงวรรณกา สีสีเอาไว้สีย่อมา ว่าสีสีเมื่อสันวันดีอมุตตโชกันแก้วตันโตเกตไม่จันละย่อมา พระองค์สุภสีวดี แม้ว่าขออำนวยว่าห้วยชา โตไม่จานอีกทั้งทั้งไม่แก้วเปิดแพรวอีกพระทุงแต่งมาเชิญเทพดาเราที่ว่ามาย่อควัน มนบวรทั้งฟ้าสุราลัย